สวัสดีครับ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าว Warren Buffett ทำยังไงถึงสร้างผลตอบแทนได้มหาศาลจนกลายเป็นตำนานไปเลย วันนี้แหละครับเราจะมาถอดรหัสเคล็ดลับของเขาไปพร้อมๆกัน โอ้โห ดูตัวเลขนี้สิครับ 30 ล้านเหรียญสหรัฐ คือถ้าเกิดว่ามีคนเอาเงินแค่ 1,000 เหรียญไปลงทุนกับ Warren Buffett ตั้งแต่ปีคศ 1965 นะครับ ผ่านมา 60 ปี เงินก้อนนั้นจะงอกเงยขึ้นมาเป็นจำนวนนี้เลยครับ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ เงิน 1,000 เหรียญเท่ากันเนี่ย ถ้าไปลงทุนในดัชนี S&P 500 ที่ถือว่าเป็นมาตรฐานของตลาด เงินก็จะโตมาเป็นประมาณ 300,000 เหรียญ ซึ่งก็เยอะมากแล้วนะ แต่พอมาดูที่ Berkshire Hathaway ของ Buffett เงินก้อนเดียวกันกลายเป็น 30 ล้านเหรียญ โอ้โห ต่างกันลิบลับเลยครับ คือเขาไม่ได้แค่เอาชนะตลาดธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เหมือนกับว่าเขาสร้างหลีกการลงทุนของตัวเองขึ้นมาเลย คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเคล็ดลับของเขาคืออะไรกันแน่ หลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ก็คงเป็นการเลือกหุ้นที่แม่นยำมากๆ ใช่ไหมล่ะครับ แต่ความจริงแล้ว เคล็ดลับที่แท้จริงเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่มันเรียบง่ายกว่านั้นมาก ง่ายจนเราอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้ครับ เอาละครับ เรามาลองสวมบทนักสืบกันหน่อยดีกว่า เพื่อจะหาคำตอบเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของเขาเลยครับ นั่นก็คือนิสัยในวัยเด็กนั่นเอง คือต้องบอกว่าแววของบัฟเฟตต์เนี่ยฉายมาตั้งแต่เด็กจริง ๆ นะครับ เขาเริ่มหาเงินจากการซื้อโค้กมาเป็นแพ็ค แล้วก็เอาไปขายแยกทีละกระป๋อง เพื่อทำกำไรเล็กๆน้อยๆ เป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เขาเป็นหนอนหนังสือตัวยง อ่านหนังสือเยอะมากครับ วันละ 500 หน้าเป็นเรื่องปกติเลย สิ่งเหล่านี้แหละครับที่มันค่อยๆ หล่อหลอมวินัยและความขยันให้กับเขามาตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วเส้นทางของเขาก็น่าทึ่งมากๆครับ ลองคิดดูสิครับ เขาลงทุนครั้งแรกตอนอายุแค่ 11 ขวบเองนะ พออายุ13ก็เริ่มเสียภาษีแล้ว ไม่พอแค่นั้นนะครับ ยังเอาเงินที่หามาได้เนี่ยไปซื้อที่ดินทำฟาร์มอีกด้วย คือมันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเริ่มคิดเรื่องสินทรัพย์ การสร้างความมั่งคั่ง เร็วกว่าคนทั่วไปแบบหลายเท่าตัวเลย ความเข้าใจในเรื่องพลังของการทบต้นของเขานี่ชัดเจนมากครับ เหมือนตอนที่เขาทำธุรกิจตู้พินบอล คือเริ่มจากมีแค่ตู้เดียว พอได้กำไรมาก็เอาไปซื้อตู้ที่ 2 ตู้ที่ 3 ตู้ที่ 4 ค่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ คือการปั้น snowball ให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไปตรงกับคำพูดของเขาที่ว่า ลูกบอลหิมะก็แค่ต้องการหิมะเปียกๆ กับเนินเขาที่ยาวมากๆ เท่านั้นเอง และจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาก็มาถึงครับ ตอนที่เขาก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ที่นี่เองที่เขาได้พบกับอาจารย์คนสำคัญที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนี่แหละครับ บัฟเฟตได้เจอกับปรมาจารย์ของเขาเลย นั่นก็คือเบนจามินเกรแฮม คนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่า หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ value investing ซึ่งเกรแฮมก็กลายเป็นทั้งอาจารย์และผู้ที่มีอิทธิพลอย่างสูงต่อปรัชญาการลงทุนของบัฟเฟตนับตั้งแต่นั้นมา กลยุทธ์แรก ๆ ที่บัฟเฟตต์เรียนรู้จากเกรแฮมเนี่ยมันมีชื่อเท่ ๆ ว่าการลงทุนแบบก้นบุหรี่ครับ ฟังแล้วอาจจะงง ๆ นะครับ แต่ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเราไปเจอก้นบุหรี่ที่คนทิ้งแล้วตามพื้น แต่มันยังพอมีให้เราสูบได้ฟรี ๆ อีกสักปื๊ดหนึ่ง หลักการมันก็แบบเดียวกันเลยครับ คือการไปหาซื้อบริษัทที่ราคาถูกมากๆ ถูกจนแทบไม่มีใครสนใจ แต่ว่ามันยังมีคุณค่าบางอย่างซ่อนอยู่ให้เราสกัดออกมาทำกำไรได้ พูดง่ายๆก็คือการหาของดีในราคาที่ถูกสุดๆ นั่นแหละครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อ รู้วิธีการของเขาแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพราะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น อาวุธลับที่แท้จริงของบัฟเฟตต์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของวิธีการนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนต่างหาก รู้ไหมครับว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ขาดทุนเพราะว่าเลือกสินทรัพย์ผิดตัวหรอกนะครับ แต่พวกเขามักจะพ่ายแพ้กับศัตรูตัวฉกาจที่มีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้น ศัตรูตัวนั้นก็คือความใจร้อนของเราเองเนี่ยแหละครับ ไอ้ความรู้สึกที่ว่าต้องรีบซื้อกลัวตกรถ หรือที่เรียกว่า FOMO พอเห็นตลาดลงหน่อยก็ตกใจเทขาย หรือการแห่ซื้อตามกระแสในกลุ่มต่างๆ แต่พลังพิเศษจริง ๆ ที่ทำให้บัฟเฟตต์แตกต่าง คือสิ่งที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเลยครับ นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการรอคอย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการรอคอยในที่นี้เนี่ยไม่ใช่การอยู่นิ่ง ๆ เฉย ๆ นะครับ แต่มันคือการรออย่างมีกลยุทธ์ ซึ่งในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันครับว่า จะเปลี่ยนแนวคิดนี้ให้กลายเป็นเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริงกันยังไง ใช่แล้วครับ ต้องย้ำอีกทีว่าความอดทนไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แต่เป็นกลยุทธ์ที่ต้องฝึกฝน แล้วเราจะฝึกฝนทักษะนี้ให้เชี่ยวชาญได้ยังไง มาดูกันเลยครับ นี่คือ 3 เทคนิคสำคัญของการรออย่างมีกลยุทธ์ครับ ข้อแรกเลย ใช้ข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ อย่าปล่อยให้พอร์ตที่ติดลบ หรือกระแสเชียร์ในกลุ่มต่างๆ มาชี้นำการตัดสินใจของเรา ข้อที่ 2 ให้คิดซะว่าเราเป็นนักตกปลามือโปร คือจะรอให้ปลามันกินเหยื่อจริง ๆ จังๆก่อนถึงจะตวัดเบ็ด ไม่ใช่แค่ปลามันตอดนิดๆหน่อยๆก็รีบกระตุกแล้ว และข้อสุดท้ายครับ ฝึก JOMO หรือ Joy of Missing Out ให้เป็น คือมีความสุขกับการที่เราพลาดอะไรบางอย่างไปบ้าง เพราะบางครั้งเนี่ยการไม่ทำอะไรเลย อาจเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดก็ได้ครับ และสุดท้ายมันก็กลับมาที่คำพูดอมตะของบัฟเฟตต์ที่สรุปทุกอย่างไว้หมดแล้วจริง ๆ ครับ ที่ว่าตลาดหุ้นคือเครื่องมือในการย้ายเงินจากคนใจร้อนไปสู่คนใจเย็น เป็นบทสรุปที่ทรงพลังและตอกย้ำหัวใจสำคัญการวิเคราะห์ครั้งนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด ทุกคนต้องการผลลัพธ์แบบทันทีทันใด บางทีความอดทน อาจจะเป็นแต้มต่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามีอยู่ก็เป็นได้นะครับ